สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแม่แมวพยากรณ์นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอต้องขออภัยมากๆเลยค่ะ ที่น่าจะเป็นเวลาเกือบๆสองเดือนนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปอีกหกราศีที่เหลือนะคะ ที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนะคะ เนื่องจากที่บ้านนะคะ มีความจำเป็นต้องรีโนเวทบ้านใหม่ทั้งหลังเลย ก็อุปสรรคก็ย่อมเกิดจากเสียงของการทำงานของช่าง การที่ต้องยกของแพ็คของนะคะ เคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจึงไม่สะดวกเลยจริงๆที่จะอัปเดตคลิปที่เหลือ แต่ยังไงก็ยังทันนะคะ อีกหกราศีที่เหลือไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ ยังโคจรอยู่ที่ราศีกุมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดังนั้นยังมีเวลาอีกสองเดือนกว่าๆเนี้ยจะส่งผลอย่างไรนะคะ ในการยกย้ายดาวครั้งนี้นะคะ ก็ถึงคิวของ ราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่เจ็ด แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมรับฟังและการกดไลค์กดติดตามจากทุกๆท่านนะคะ ในคลิปนี้แม่หมอแม่แมวมีเกร็ดความรู้มาฝากกันค่ะ อาจารย์วาสนาจันทภาษาท่านได้ค้นคว้าและเรียบเรียงตีพิมพ์ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด กล่าวถึงความหมายของโหราศาสตร์เอาไว้ว่า คำว่าโหราแปลว่าชั่วโมง คำว่าโหราศาสตร์จึงแปลว่าวิชาที่ว่าด้วยโมงยาม เกี่ยวกับดวงดาว ธาตุ และโลกมนุษย์ วิชาโหราศาสตร์มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Astrology เป็นวิชาที่ตั้งอยู่บนรากฐานของสถิติและดาราศาสตร์ ซึ่งหมายความว่าโหราศาสตร์คือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เพราะมีเหตุผลมีหลักฐานมีสถิติเป็นเครื่องยืนยันรับรองค่ะ แต่อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในคลิปนี้ ก็จะพยากรณ์ในเรื่องดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ส่งผลอย่างไรกับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จนถึง สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่ผูกดวงจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดเกิด ก็จะทราบลัคนาคือชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ ลักษณะนิสัยของชาวราศีนี้จึงเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย มีอารมณ์ละเอียดอ่อน ขี้สงสาร และมีจิตใจที่เอื้ออารี เห็นอกเห็นใจคนอื่น นับว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของชาวราศีนี้ สำหรับสังคมในยุคปัจจุบันนะคะ สัญลักษณ์ประจำราศีคือปู สังเกตจากการเดินจะเดินคล้ายปูหรือเดินเนิบนาบอย่างมีจังหวะ แต่ก็จะเดินไม่ค่อยตรงทาง ชาวราศีนี้ส่วนส่วนมากชอบใช้ชีวิตอยู่กับน้ำ เช่นชอบว่ายน้ำ ชอบใช้ชีวิตอยู่ใกล้น้ำ มีบ้านอยู่ติดทะเลหรือลำคลองแม่น้ำเป็นต้นนะคะ การจะขึ้นไปสู่ความสำเร็จของชีวิตนั้นจะต้องเป็นคนที่ซ่อนความรู้สึกเก่ง เงียบสงบเสงี่ยม เปรียบเสมือนน้ำนิ่งไหลลึก ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา และจะอยู่ไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ จึงจะพักองศาโคจรย้อนกลับมาที่ราศีมังกร และก็จะสถิตอยู่อีกประมาณเดือนกว่าๆ ก็จะยกย้ายกลับมาที่ราศีกุมอีกครั้งค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริ และภพสุภะของชาวราศีกรกฎ โคจรเข้าสู่เรือนมรณะ อริแปลว่าอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งความทุกข์ และหมายถึงโครงงานใหม่ๆที่มีอุปสรรค การสร้างการบุกเบิก การสร้างฐานะ ถ้าในตรีวัยของใครนะคะ อยู่ในวัยอริ แปลว่าคือวัยที่ก่อร่างสร้างตัวนะคะ หรืออริอาจหมายถึงอุบัติเหตุ รวมถึงปัญหาสุขภาพการเจ็บป่วยก็ได้ค่ะ อริเมื่อไปอยู่มรณะ จึงจึงมีความหมายไปในทางบวกนะคะ ก็หมายถึงการจบสิ้น เป็นเรื่องดีที่อริมรณะนะคะ ก็แปลว่าอุปสรรคต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่จะเริ่มคลี่คลายลง ศัตรูก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ หรือปัญหาของท่านที่มีมาหนักหน่วงก่อนหน้านี้ ก็จะได้รับการช่วยเหลือแก้แก้ไขหรือจบสิ้นลง เพื่อก้าวสู่การเริ่มต้นใหม่ ที่ยังไงก็ยังพออาจจะมีอุปสรรคอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีเขาเรียกว่ามีความหวังเห็นเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันแล้วค่ะนะคะ ส่วน ดาวพฤหัสบดีอีกเรือนหนึ่งก็คือเรือนสุภะเมื่อโคจรมาอยู่มรณะ สุภะแปลว่าความเจริญความก้าวหน้า มันก็จะ drop ลงน้อยลง สุภะแปลว่าความสุขความดีงามความสำเร็จ การคุ้มครองการช่วยเหลือเกื้อกูล การป่วยไข้ของบิดาญาติที่เป็นฝ่ายชายนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีเหตุให้ต้องเลื่อนต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม การการปลีกวิเวกการไม่ยึดมั่นถือมั่นในสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดโรคระบาดโควิดนั้น การเก็บตัวอยู่บ้านถือว่ายังมีมุมที่เอื้อประโยชน์ ให้ชาวราศีกรกฎได้ใช้จังหวะนี้ของชีวิตสะสมบุญบารมี เสริมชะตาของตัวท่านเองนะคะ ไว้เป็นเสบียงบุญนะคะ ในช่วงที่ดาวสุภาโคจรอยู่มรณะนั้น ดาวพฤหัสบดียังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลือท่าน อาจมีเหตุให้ไม่สามารถช่วยท่านได้ และให้ระวังอาจมีเหตุการณ์ทำให้ท่านเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่ท่านต้องสร้างผลงานสร้างกำลังใจให้ตัวท่านเอง แม่หมอแม่แมวเชื่อมั่นว่าชาวราศีกรกฎนั้น เป็นราศีแม่ธาตุน้ำย่อมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ดี อดทนอีกสักสักระยะนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดี โคจรยกย้ายราศีในช่วงประมาณ ปลายเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะที่แปลว่าความสำเร็จของเจ้าชะตา การอดทนในวันนี้ส่งผลดีในปีหน้าแน่นอนค่ะ ส่วนดาวราหูเจ้าเรือนมรณะ โคจรอยู่ที่เรือนลาภะตั้งแต่เดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว สังเกตว่าชาวกรกฎนั้นเวลาจวนตัวก็มักจะมีเหตุการณ์ มีบุคคลยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ให้ผ่านพ้นได้ทันเวลา แต่ก็ต้องลำบากก่อน แก้ไขปัญหาก่อน เพราะราหูเองแม้จะโคจรอยู่ในเรือนภพที่ดี แต่ก็มีตำแหน่งเป็นนิจคืออ่อนกำลัง และจะยังส่งผลให้ชาวราศีกรกฎฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นะคะ แต่หากท่านต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ลองขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่อยู่ไกล อาจจะพอให้ความช่วยเหลือท่านได้บ้าง แต่อย่างไรในช่วงนี้ ปัญหาก็จะสามารถแก้ไขได้ คนที่เคยมีปัญหากับท่านก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ อีกจุดหนึ่ง มรณะแปลว่าสูญเสีย แต่เจ้าเรือนมรณะจรไปเป็นลาภะ ก็แปลได้ว่าท่านอาจจะเกิดการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ แต่หลังจากนั้นก็จะได้ รับมรดกก็เป็นไปได้นะคะ หรือระหว่างเดินทาง เกิดพบเจอ อุบัติเหตุระหว่างทาง ความเป็นมรณะนั้นเช่นทะเบียนรถเนี่ยก็สามารถมาเป็นโชคเป็นลาภให้ชาวกรกฎได้นะคะ เมื่อพฤหัสบดี โคจรอยู่เรือนที่แปด ทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นพินทุบาท หมายถึงจุดรั่วรอยร้าวนะคะ จึงจะเป็นไปในลักษณะที่เสียก่อนแล้วจึงได้ตามมาทีหลัง ดาวพฤหัสบดี ในส่วนของการโคจรอยู่เรือนมรณะนี้ ปัญหาที่จะมีความแรงความเบากับชาวราศีกรกฎก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านก็จะอยู่สถิตอยู่ในเรือนภพที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนั้นแม่หมอแม่แมวก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าการอดทนในวันนี้นะคะ อย่างมีสติมีวิริยะอุตสาหะ ได้พบกับสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือแตะจุดสำเร็จได้ในปีหน้าแน่นอนนะคะ แม่หมอแม่แมวก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันนะคะ ก็ถ้าสนถูกใจในการพยากรณ์นะคะ สนใจที่จะตรวจนะคะ ดวงส่วนตัวก็ทักทายมาตาม ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ จองคิวตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก่อนจากกันไปแม่หมอแม่แมวก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่หมอแม่แมวพยากรณ์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ